สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา นึ่งข้าวเหนียวกันนะครับ พอดีว่า ในห้องครัวเนี่ย ฝนมันตกเสียงมันดังนะครับ เราก็เลย <laughs> อพยพครัวมาทำในบ้านชั่วคราวนะครับ ก็วันนี้เราจะนึ่งข้าวเหนียวนะครับ แบบว่า นึ่งแบบข้าวไม่ต้องแช่นะครับ อันนี้พอดีได้สูตรจากพี่สุภชัยเสมอมิตรเนาะ ผมตามแกใน Facebook อยู่ก็เลยวันก่อนเห็นแกทำอันนี้ก็เลยเอามาทำบ้างนะครับ ประจวบกับว่าเราไปซื้อไอ้ตัวนี้มานะครับผมเป็นที่นึ่งข้าว ไปเจอนะครับ กลุ่ม จักสารงานแฮนด์เมดนะครับของ บ้านดอนกลองอำเภอหนองเรืออำเภอเมือง จังหวัดยโสธรนะครับ ของคุณแม่คำมูลเนาะ เขาบอกว่าสามารถนึ่ง ในหม้อหุงข้าวได้เลยนี่นะ เราก็ซื้อไซส์มาพอดี ใส่ข้าวใส่น้ำประมาณนี้นะครับ แล้วก็นึ่ง 30 นาที โอเค เดี๋ยวเรามาลองทำกันนะครับ อันนี้ข้าวเรายังไม่ได้แช่นะครับ แต่ว่าเราไปล้างเอาฝุ่นเอาไหลออกหมดแล้วนะครับผม เสียบปลั๊กนะครับ อันนี้เราใช้กระทะไฟฟ้านะครับ วันนี้ ก็เทน้ำลงไปนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ เอาข้าวใส่ลงไปต้มนะครับผม ต้มข้าวก่อนแล้วเอาข้าวไปนึ่งนะครับ ข้าวมันจะเหนียวนุ่มทั้งวันนะครับ ก็เรามาลองกันเลยนะครับผม นะ เดี๋ยวเรารอ น้ำมันเดือดนิดนึงนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นข้าวสารนะครับที่เราซื้อมาเนี่ยนะ เราไปล้างน้ำมาแล้วเมื่อกี้ นะครับ เวลาเราทำข้าวเหนียวนะครับ อย่าลืม เอาไปล้างน้ำซาวน้ำก่อนนะครับ หรือว่าก่อนที่โดยปกติแล้วเราจะแช่ข้าวทิ้งไว้ก่อนใช่ไหมครับ คืนนึงแล้วอีกวันนึงเราถึงมานึ่งข้าวเนาะ ถ้าคนเหนือคนอีสานเนี่ยไม่ต้องห่วงละเรื่องนึ่งข้าวสบายๆ นี่น้ำเริ่มร้อนแล้วนะครับ เราใส่ข้าวไปเลย ต้มให้มันเดือดนะครับ เดือดสักพักจน ข้าวมันเริ่มแตกเม็ดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาขึ้นนะครับ ขึ้นเสร็จแล้วเราก็เอาไปหุงนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวรอน้ำมันเดือดนะครับ รอน้ำมันเดือดปุ๊บเนี่ย รออีกสักพักหนึ่งนะครับผม ระหว่างนี้เราก็ มาตั้งหม้อหุงข้าวรอนะครับ ใส่น้ำในหม้อหุงข้าวนะครับ โอเคประมาณนี้ นี่นะครับระหว่างนี้เราก็คนนะครับ เหมือนต้มข้าวนั่นเองนะครับ จะทำให้ข้าวมันนิ่มนะครับ วิธีนี้ พอข้าวมันเริ่ม อันนี้ปุ๊บเนี่ยจริงๆเวลาเราแช่ข้าวเนี่ย เพราะว่าให้เม็ดข้าวมันนิ่มเหมือนกันนะครับเวลาเรามานึ่งเนี่ยมันจะได้ง่ายเนาะ เราให้มันเดือดปุดๆให้ข้าวมันแตกเม็ดนิดนึงนะครับ <coughs> ให้เมือกมันออกนะครับ จังหวะนี้นะครับจริงๆถ้าใคร มีใบ เตยนะครับอยากให้ข้าวมันหอมนะครับเอาลงมาต้ม ด้วยกันได้เลยนะครับผม นี่นะฮะกลิ่นข้าวเริ่มออกแล้วนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ พอต้มตรงนี้คนปุ๊บให้มันเดือดให้น้ำมันแบบ เริ่ม เหนียวๆนะครับเดี๋ยวเรา จะเอาข้าวนะครับไปซาวน้ำ อีกสัก 2-3 รอบนะครับเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ตัวนี้แล้วก็จะเอามานึ่งด้วยหม้อหุงข้าวกันนะครับใช้เวลานึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ30 นาทีเนาะ อันนี้เนี่ยเหมาะมากเหมาะสำหรับ เขาเรียกว่า คนรุ่นใหม่ที่กินข้าวแบบน้อยๆอ่ะข้าวเหนียวอ่ะแบบว่าเอ้ยวันนี้อยากกินข้าวเหนียวหรือจะเอาข้าวเหนียวไปทำอาหารอะไรเงี้ยนึ่งแบบน้อยๆใช้มีตั้งแต่ขนาดเล็กจนถึงขนาดใหญ่ใครสนใจเดี๋ยวผม ลงรายละเอียด ของ กลุ่มอันนี้ไว้ให้แล้วกันนะครับข้างใต้วิดีโอนะฮะเผื่อใครอยากได้ก็ติดต่อเองนะครับอันนี้ไม่ได้เอาค่าโฆษณาอะไรนะครับแค่อยากจะแนะนำต่อแค่นั้นเองนะครับ เพราะว่าดูแล้วมันสะดวกจริงๆนะครับผม อันนี้ผมซื้อมาราคา150 บาทนะครับถ้าขนาดเล็กกว่านี้ก็100อย่างเงี้ยนะฮะ โอเค ตอนนี้เริ่มเดือดแล้วนะครับ เม็ดข้าวเริ่มใส่นิดๆละ เรา ปิดนะครับผม เดี๋ยวเราสต็อปไว้แป๊บหนึ่งนะครับผมขอข้าวไปซาวก่อนนะฮะ นี่นะครับเราไปซาวข้าวมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ นี่ฮะในหม้อเราใส่น้ำเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็เอาข้าวใส่นะครับ นี่นะครับทำง่ายๆเลย เหมาะมากๆสำหรับคนที่ลืมนะครับ ถ้าเป็นคนเมืองเพิ่นก็บอกว่า ลืมมาเข้าไอ้เนาะ เหมาะขนาดว่าบ่ต้อง หีบก็เอาไปต้มแล้วก็เอามานึ่งได้เลย อ่ะโอเค กลับมาสู่ภาษา กลางเถอะเราซาวแท็กเดี๋ยว บางคนเขาจะไม่เข้าใจนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ ใส่ในหม้อหุงข้าวนะครับตั้งน้ำเรียบร้อยปึ๊บ กดหม้อหุงข้าวนะครับแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราจับเวลาไว้แล้วเราก็มาเช็คดูนะครับว่าข้าวเราจะ สุกเหนียวนุ่ม อย่างที่พูดจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาเจอกัน นี่นะครับครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ แล้วก็มาดูนี่นะครับผลลัพธ์ ข้าวเหนียวเรา สุกแล้วนะครับ ร้อน ปิดไฟได้เลยนะครับผม นะครับข้าวเหนียวสุกน้ำแห้งพอดี ตัวข้าวเหนียวเห็นไหมครับสุกแล้ว ข้าวนี่ นะฮะ นุ่มมาก อาจจะเหนียวติดมือไปนิดนึงนะครับแต่ว่าเหนียวนุ่มอยู่ทั้งวันแน่นอน อันนี้แนะนำอีกนิดนึงนะครับตอนที่เราเอาข้าวไปต้มเนี่ยอย่าต้มนานนะครับรอให้มันเดือดแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็คนๆนะครับมันก็จะได้แบบ ข้าวไม่เหนียวมากนะครับอันนี้เหนียวไปนิดนึงนะครับผมแต่ว่าเหมาะสำหรับคนชอบทานข้าวนิ่มๆนะครับ เดี๋ยวเราพักให้เย็นนะครับแล้วเราก็เอาไปเก็บนะครับ ใส่ที่เรา เนี่ยฮะ นะครับหน้าตาข้าวเหนียว ปึ๊บเรียบร้อยแล้ว เนาะ ถ้าเอาเดี๋ยวเรารอให้มันเย็นนะครับเอาไปพักถ้าใครอยากให้มันร้อนทั้งวันนะครับก็หากระติบหรือว่า หากระติกน้ำแข็งก็ได้นะครับแล้วก็ผ้ารองแบบนี้ครับผ้าขาวตะข่ายอย่างเงี้ยนะฮะมาใส่ข้าวแล้วก็ปิดฝาไว้มันก็จะอุ่นได้เกือบทั้งวันเลยนะครับอันนี้ที่บ้านทำอยู่เนาะ นี่นะฮะข้าวเหนียว ก็ คลิปนึ่งข้าวเหนียวนะครับก็ เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าใคร ลืมนะครับ เขาเรียกว่าไงลืมแช่ข้าวนะครับลืมหม่าข้าวเนาะหรือว่า ต้องการจะนึ่งข้าวแบบในหม้อหุงข้าวนะครับให้ไปหาตัวนี้มานะครับผมเอามาลองดูนะครับง่ายๆหรือถ้าใครที่ ไม่ลืมนะครับก็แช่ข้าวนะครับอย่างน้อยๆสัก6ชั่วโมงขึ้นไปนะครับผมแล้วก็เอาไปซาวน้ำเสร็จแล้วก็เอามาใส่ตัวนี้นะครับเรามาตั้งหม้อนะครับผมแล้วก็นึ่งปกติเลยครึ่งชั่วโมงนะครับก็จะได้ข้าวเหนียว สำหรับทานนะครับ โอเควันนี้เราก็ล่ำลาไปก่อนนะครับไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย